ต้องลาออกเพราะอ่านข่าวนั้น ล่าสุดจักรพันธุ์ยมจินดาในวัย หกสิบเจ็ด ปี อดีตผู้ประกาศข่าว ใครๆก็จำเสียงได้ จำใจต้องยื่นใบลาออก จักรพันธุ์ยมจินดา ผู้ประกาศข่าวซึ่งมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักจากการทำงานกับฝ่ายข่าว ของสถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง เจ็ด ในช่วงปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบห้า และเป็นอดีตกรรมการผู้จัดการใหญ่สายงานโทรทัศน์ และอดีตรักษาการกรรมการผู้อำนวยการใหญ่ รวมถึงรองประธานกรรมการคนที่สอง ของบริษัท อสมท จำกัดมหาชนจักรพันธ์เริ่มชีวิตการทำงานที่ฝ่ายข่าวที่สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง เจ็ด จากการเป็นผู้สื่อข่าวและผู้บรรยายการแข่งขันกีฬา ร่วมกับพิษณุนินกลัดและเอกชัยนพจินดา ซึ่งจักรพันธ์เป็นเจ้าของเสียงบรรยายในไตเติลเปิดรายการเจ็ดสีคอนเสิร์ตยุคแรกด้วย จนกระทั่งก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งบรรณาธิการฝ่ายข่าว และเป็นที่รู้จักของผู้ชมข่าวโทรทัศน์ จากการเป็นผู้ประกาศข่าวเด็ดเจ็ดสีช่วงค่ำคู่กับสันสนีนาคพงศ์ทั้งนี้ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ภายใต้การนำของพลเอกชาติชายชุณหวัณ นายกรัฐมนตรีในขณะนั้น โดยมอบหมายให้จักรพันธ์เป็นผู้อ่านประกาศคำสั่งของรสช.ออกอากาศทางสถานีวิทยุกระจายเสียง และสถานีวิทยุโทรทัศน์ ส่งผลให้ประชาชนทั่วไปแสดงความไม่พอใจกับการกระทำของเขาในครั้งนั้นจักรพันธ์จึงลาออกจากช่อง เจ็ด แล้วลงสมัครเข้ารับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่จังหวัดระยอง ในนามพรรคประชาธิปัตย์เมื่อวันที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบห้า โดยเขาได้รับการเลือกตั้งเป็นสสด้วยคะแนนกว่า หนึ่งแสน เสียง รวมถึงเป็นอันดับหนึ่งของจังหวัด และได้รับการแต่งตั้งเป็นโฆษกกระทรวงมหาดไทยเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด จนถึงกลางปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด จักรพันธ์เป็นผู้ประกาศข่าวอีกครั้งในช่วงสถานการณ์ประจำวันทางช่อง สาม จนถึงปลายปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า จึงได้ลาออกเพื่อลงสมัครเป็นสสในเขตเลือกตั้งที่ สิบ ของกรุงเทพมหานคร ซึ่งประกอบด้วยเขตบางกอกน้อย เขตบางพลัด และเขตตลิ่งชัน โดยเขาได้รับการเลือกตั้งด้วยคะแนนเสียง หกหมื่นสี่พันสี่ร้อยยี่สิบแปด เสียงจักรพันธ์ก็ยื่นหนังสือขอลาออกจากทั้งสองตำแหน่งหลังสุดนี้ พร้อมกับสรจักรเกษมสุวรรณ ประธานกรรมการบริหารของบริษัทเดียวกัน ทั้งนี้เขาให้เหตุผลว่าตลอดระยะเวลาที่ปฏิบัติหน้าที่ทั้งสองตำแหน่งนี้ ได้ทำงานอย่างหนักมาโดยตลอด แทบไม่มีเวลาพักผ่อนและออกกำลังกาย จึงขอลาออกเพื่อให้มีเวลาเป็นส่วนตัวมากขึ้น